ช่วยบอกวิธีเลือกไม้ขิมหน่อยค่ะ
วิธีการเลือกไม้ขิมนะครับจริงๆมีหลายแบบ มีตั้งแต่ขั้นต้นขั้นสูงเลือกสำหรับไปแข่งขันหรือเลือกสำหรับการบรรเลงเพลงประเภทไหนนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องง่ายๆก่อนดีกว่า วิธีการเลือกแบบทางกายภาพง่ายๆ เวลาเราดูไม้ขิมเราแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือหัวไม้ ส่วนที่2ก็คือก้านไม้หรือตรงกลางนะ ส่วนที่3ก็คือด้ามจับนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายสำนักดูไม่เหมือนกันนะ อย่างของผมผมดูประมาณนี้ หัวไม้กลางไม้ด้ามจับ หัวไม้เนี่ยเรามาดูว่ามันเป็นแบบแข็งแบบนุ่ม แล้วก็ลองตีดูว่าเราชอบเสียงประมาณไหนนะครับ แล้วก็มาดูว่า น้ำหนักมันเท่ากันไหม ลองหยิบมาตีบนอากาศนะ ไม้เนี่ยถ้าเกิดไม้ที่มันราคาแพงหรือว่า ไม้ที่ดีๆมากๆ น้ำหนักมันจะค่อนข้างเท่ากัน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม้ทุกคู่จะน้ำหนักเท่ากันนะ เพราะว่ามันทำยากไม้ขิมเนี่ยมันมีความเซนซิทีฟสูง มวลของไม้ไผ่แต่ละอันไม่เท่ากันอีกนะครับ การที่เราจะเจอไม้ขิมที่น้ำหนักสองฝั่งไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ ตรงกลางไม้ในเรื่องของความโค้ง ความโค้งก็ควรจะต้องเท่ากัน แต่ เหมือนกันเหมือนเดิมเลยคือบางทีมันก็โค้งไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่ช่าง แต่มันผิดที่ตัวไม้ เนื้อไม้บางทีเราหั่นออกมาเป็นเส้นปุ๊บพอมาหยิบปุ๊บอ้าวมันโค้งไม่เท่ากันแหละก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ไม้ที่โค้งเท่ากันมันก็อาจจะทำให้เรารักษา balance เสียงซ้ายขวาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่มันแต่เยอะมากคือต้องบอกเลยว่าบางทีเนี่ยผมซื้อมา30คู่ บางทีไม้ที่โค้งเท่ากันน่ะมีไม่ถึง10คู่เป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม้ที่โค้งเท่ากันก็ราคาอาจจะสูงมากกว่าปกติแล้วแต่คนขายนะครับอันนี้โค้งไม่เท่ากัน แต่อันนี้โค้งเท่ากันมากนะครับ ก็ตีได้เหมือนกันทั้งสองอันนะต่อไปในเรื่องของตรงก้านไม้ก็ลองดูด้วยว่า ความหนาความใหญ่สองข้างมันเท่ากันไหมนะครับเลือกให้มันใกล้เคียงก็พอไม่ต้องให้มันเป๊ะขนาดนั้นนะครับแล้วสุดท้ายครับดูเรื่องของด้ามจับด้ามจับเนี่ยมันจะมี2ทรง ทรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าทรงเหลี่ยมนะอีกทรงหนึ่งก็จะเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงมน อันนี้มันจะเป็นมนเนี่ยด้ามจับ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ได้หมายความว่าไหนแพงอันไหนราคาต่ำกว่าแต่มันอยู่ที่เราเลือกว่าเราชอบแบบไหนนะครับสำหรับการเลือกแบบ Advanced แล้วก็เลือกสำหรับการแข่งขันหรือการบรรเลงในแต่ละประเภทเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันใหม่